เปิดสิทธิผู้สูงอายุ 16 ข้อ สวัสดิการที่ผู้สูงอายุในประเทศไทยต้องได้รับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ก้าวเข้าสู่ผู้สูงวัยต้องฟังคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดสิทธิ์นะคะ สิทธิ์ที่เป็นสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุในบ้านเราในประเทศไทยที่จะต้องได้รับจากรัฐบาลมีอะไรบ้าง มีหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกันนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ ข่าวสารในเรื่องนี้นะคะ ได้นำมาจากไทยรัฐออนไลน์นั่นเองนะคะ เปิดสิทธิ์ผู้สูงอายุ 16 ข้อ สวัสดิการที่ผู้สูงอายุในไทยต้องได้รับมีอะไรบ้าง และต้องทำอย่างไรนะคะ ถึงจะได้รับสิทธิ์และก็สวัสดิการเหล่านี้จากรัฐบาล กฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะ และกฎหมายผู้สูงอายุปี 2546 ได้กำหนดให้รัฐบาลออกกฎหมายคุ้มครอง และสวัสดิการให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เพื่อรองรับปัญหาสุขภาพของผู้สูงวัย ไปจนถึงการเข้าถึงและมีส่วนร่วมต่อสังคม โดยสิทธิผู้สูงอายุนะคะ ต้องดูแลทั้งหมด 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านสุขภาพนะคะ จัดบริการและการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ เช่น การจัดช่องทางพิเศษ จัดเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ จัดการดูแลสุขภาพในระยะยาว 2. ด้านเศรษฐกิจ ผู้สูงอายุต้องเข้าถึงเบี้ยยังชีพรายเดือนอย่างเป็นธรรม จัดหากองทุนกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพ ลดหย่อนภาษี หรือลดค่าเดินทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ 3. ด้านสังคม ส่งเสริมการศึกษานอกระบบ การศึกษาตามอัธยาศัยแก่ผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมทางสังคม และเปิดให้เข้าชมฟรีในสถานที่ต่างๆของรัฐ 4. ด้านสิ่งแวดล้อม จัดอำนวยความสะดวก สภาพแวดล้อมทั้งในเรื่องสถานที่บ้านพักอาศัย เพื่อให้ผู้สูงอายุดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขปลอดภัย และ 5 นะคะ ด้านการสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับอันตราย กรณีถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาประโยชน์ หรือถูกทอดทิ้งนะคะ สิทธิของผู้สูงอายุนะคะ 16 ข้อสำหรับสิทธิแล้วก็สวัสดิการของผู้สูงอายุที่รัฐบาลต้องดูแลทั้งหมดนะคะ 5 ด้าน สามารถแบ่งออกเป็นสิทธิของผู้สูงอายุทั้งหมด 16 ข้อ ดังนี้ 1. นะคะ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ผู้สูงอายุได้รับการจัดช่องทางพิเศษนะคะ ช่องทางเฉพาะเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว 2. ด้านการศึกษา ศาสนา และข้อมูลข่าวสาร ผู้สูงอายุได้รับการจัดศูนย์การเรียนรู้นะคะ ในชุมชน และให้มีหลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับผู้สูงอายุตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานถึงขั้นอุดมศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระบบและนอกระบบตามอัธยาศัยนะคะ แล้วก็มีรายการต่างๆ เพื่อผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ และข้อที่3นะคะ ด้านการประกอบอาชีพ ฝึกอาชีพที่เหมาะสม ผู้สูงอายุได้รับข้อมูลคำปรึกษา ข่าวสารตลาดแรงงาน การจัดหางาน รับสมัครงาน บริการข้อมูลทางอาชีพ และตำแหน่งงานสำหรับผู้สูงอายุเป็นการเฉพาะที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งนะคะ ข้อที่4นะคะ ด้านการพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม การรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชน ผู้สูงอายุนะคะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน หรือชมรมผู้สูงอายุให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมภายในชุมชน หรือระหว่างชุมชนนะคะและส่งเสริมการใช้ศักยภาพผู้สูงอายุ โดยเพิ่มการจัดกิจกรรมทางกีฬา นันทนาการ และการถ่ายทอดภูมิปัญญานะคะ อันนี้นะคะก็เป็น 4 ข้อแล้วนะคะ มันจะมีทั้งหมด 16 ข้อนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ด้านการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในอาคาร สถานที่ ยานพาหนะ บริการสาธารณะอื่นๆนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุและดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ การบริการที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย การจัดพาหนะอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุนะคะ และข้อ 6 ด้านการลดหย่อนค่าโดยสาร และการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการลดหย่อนค่าโดยสาร ครึ่งราคานะคะ ทุกชั้นตลอดทางทุกสาย อันนี้ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะ ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนนะคะ โดยผู้สูงอายุไม่ต้องเข้าแถวรอซื้อตั๋ว มีที่นั่งรอรับตั๋วนะคะ พนักงานช่วยยกสัมภาระให้ด้วยนะคะ เมื่อกี้จะเป็นการลดค่าโดยสารนะคะ ครึ่งราคาของรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ มี Airport Rail Link นะคะ ผู้สูงอายุได้รับนะคะ การลดค่าโดยสารให้ผู้สูงอายุครึ่งราคา โดยใช้บัตรผู้สูงอายุนะคะ และยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 13 เมษายนของทุกปีนะคะ แล้วก็มาที่ในส่วนรถไฟฟ้า BTS นะคะ ผู้สูงอายุได้รับลิฟต์บริการที่สถานีหมอชิต สยาม อโศก อ่อนนุช และช่องนนทรีนะคะ และรถโดยสารประจำทางขสมก.นะคะ ผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคานะคะ ไม่รวมค่าธรรมเนียมตลอดวันและยกเว้นค่าโดยสารในวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ก็คือวันที่ 13 เมษายนของทุกปี และก็จัดที่นั่งสำรองเป็นการเฉพาะให้ด้วยนะคะ มาต่อที่ค่ารถโดยสารบริษัทขนส่งจำกัดนะคะ บขส.ผู้สูงอายุนะคะ ได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคานะคะ ไม่รวมค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็จัดที่นั่งพักผ่อนแล้วก็ห้องสุขานะคะ ส่วนเครื่องบินนะคะ เครื่องบินการบินไทย ผู้สูงอายุได้รับการอำนวยความสะดวกขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกนะคะ ท่าอากาศยานผู้สูงอายุได้รับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ลิฟต์นะคะ โทรศัพท์ ทางลาด ห้องสุขา มุมพักผ่อน พื้นที่จอดรถรับส่งนะคะ ผู้สูงอายุที่มาใช้บริการ และดำเนินการตามมาตรการกำหนดให้สายการบินถือปฏิบัติการให้ผู้โดยสารสูงอายุขึ้นเครื่องบินลำดับแรกนะคะ ส่วนเรือด่วนเจ้าพระยานะคะ เรือในคลองแสนแสบ และเรือข้ามฟากนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคานะคะ แก่ผู้สูงอายุที่ใช้บริการเรือโดยสารประจำทางในแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่เรือด่วนเจ้าพระยานะคะ อันนี้ยกเว้นเรือพิเศษธงเขียวและเรือทัวร์ธงฟ้านะคะ ส่วนที่ใช้ได้นะคะก็จะมีนะคะ เมื่อกี้ที่บอกไปก็คือเรือด่วนเจ้าพระยา เรือในคลองแสนแสบ แล้วก็เรือข้ามฟากนะคะ ที่สามารถลดนะคะค่าโดยสารครึ่งราคาแก่ผู้สูงอายุนะคะ หมายเหตุนะคะ ผู้สูงอายุต้องแจ้งและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่ก่อนซื้อตั๋วโดยสารนะคะ การขนส่งสาธารณะทุกครั้งนะคะ มาที่ข้อที่ 7 นะคะ ด้านการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐ เช่นนะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะคะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ สถานที่ท่องเที่ยวในความรับผิดชอบขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ แล้วก็องค์การสวนพฤกษศาสตร์นะคะ เป็นต้น ข้อที่ 8 นะคะ ด้านการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรม หรือถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือถูกทอดทิ้งนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการให้คำแนะนำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือกรณีผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรมแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายและถูกทอดทิ้งจะได้รับการช่วยเหลือตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนการช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรมหรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือถูกทอดทิ้งและการให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาครอบครัวนะคะและมาในข้อที่ 9 นะคะการให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางคดีนะคะและในทางการแก้ไขปัญหาครอบครัวข้อนี้เนื้อหาใจความก็จะเหมือนกันกับข้อ 8 นะคะก็คือผู้สูงอายุได้รับการให้คำแนะนำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือนะคะกรณีผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรมแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายและถูกทอดทิ้งนะคะจะได้รับการช่วยเหลือตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องนะคะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการถูกทารุณกรรมหรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือถูกทอดทิ้งและการให้คำแนะนำปรึกษา ดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางการแก้ปัญหาครอบครัวนั่นเองนะคะเราก็มาที่ข้อที่10นะคะด้านการช่วยเหลือด้านที่พักอาศัยอาหารและเครื่องนุ่งห่มให้ตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะในกรณีที่ผู้สูงอายุที่เดือดร้อนนะคะจะได้รับการช่วยเหลือตามประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการคุ้มครองนะคะการส่งเสริมและการสนับสนุนนะคะการจัดที่พักอาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มให้ผู้สูงอายุตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงนะคะและมาที่ข้อ11นะคะด้านการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพนะคะผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์สัญชาติไทยไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.นะคะที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำจะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีพโดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้นะคะอายุ 60-69 ปีก็จะได้รับเดือนละ600 บาทอายุ 70-79 ปีนะคะก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ700 บาทอายุ 80-89 ปีนะคะก็จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ800 บาทและอายุ 90 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะก็จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะมาที่ข้อ12นะคะก็จะเป็นการสงเคราะห์นะคะในการจัดการงานศพนะคะตามประเพณีผู้สูงอายุมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. อายุเกิน 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2. มีสัญชาติไทย 3. ผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวที่ยากจนตามข้อมูลนะคะความจำเป็นพื้นฐานของกรมการพัฒนาชุมชนและกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยานั่นเองนะคะ 4. ไม่มีญาติหรือมีญาติแต่มีฐานะยากจนไม่สามารถจัดการศพตามประเพณีได้ผู้สูงอายุยากจนและไม่ได้รับการสำรวจข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานของกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยหรือกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยานะคะให้นายกเทศมนตรีหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านนะคะหรือประธานชุมชนหรือผู้อำนวยการสำนักงานเขตหรือนายอำเภอหรือนายกเมืองพัทยานะคะเป็นผู้ออกหนังสือรับรองจะได้รับการช่วยเหลือนะคะรายละ 3,000 บาทนะคะอันนี้นะคะผู้สูงอายุไม่ต้องมีบัตรคนจนก็จะได้รับเงินค่าทำศพตรงนี้นะคะถ้ามีผู้สูงอายุนะคะเสียชีวิตนะคะญาติๆก็ทำเรื่องนะคะเพื่อที่จะขอรับเงินตรงนี้ได้เลยนะคะรายละ 3,000 บาทนะคะมาที่ข้อ 13 นะคะ การจัดบริการสถานที่ท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมกีฬาและนันทนาการตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประกาศและกำหนดนะคะ ด้านการท่องเที่ยวนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการจัดกิจกรรมโครงการสำหรับผู้สูงอายุ ด้านกีฬาและนันทนาการนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการบริการตรวจสุขภาพ ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ใช้บริการในสนามกีฬา สวนสุขภาพ ลานกีฬาแอโรบิก สนามเปตอง ห้องออกกำลังกาย เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การแข่งขันกีฬา การลีลาศ การรับสมัครเป็นสมาชิกชมรมศุภชลาศัย และข้อ 14 การจัดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกด้านพิพิธภัณฑ์ โบราณสถาน หอจดหมายเหตุแห่งชาติ และการจัดกิจกรรมด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประกาศกำหนด ผู้สูงอายุนะคะได้รับบริการโดยตรงสำหรับผู้สูงอายุ เช่น ลิฟต์นะคะ พื้นเรียบ ราวบันได ทางลาด ราวจับในห้องน้ำ จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก และความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ จัดบริการรถเข็นนะคะ และข้อที่ 15 ด้านการลดหย่อนภาษีเงินได้ และการลดหย่อนภาษีให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์สิน เงินให้แก่กองทุนผู้สูงอายุ บุคคลที่ได้รับผู้เลี้ยงดูบิดามารดา ได้รับการลดหย่อนภาษีในเงินจำนวน 30,000 บาทนะคะ ผู้บริจาคทรัพย์สิน เงินให้แก่กองทุนผู้สูงอายุ สามารถนำใบเสร็จไปลดหย่อนภาษีได้ และข้อที่ 16 ด้านกองทุนผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุได้รับการให้กู้ยืมเงินนะคะ เป็นเงินทุนประกอบอาชีพ รายบุคคล และรายกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โดยต้องชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน 3 ปี โดยไม่มีดอกเบี้ยนะคะ อันนี้ผู้สูงอายุก็สามารถนะคะไปกู้ได้ที่กองทุนผู้สูงอายุเลยนะคะ เงินกู้ได้ก็อยู่ที่รายละ 30,000 บาทนะคะ ไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะ ใครที่สนใจเงินทุนเพื่อที่จะประกอบอาชีพนะคะ เป็นรายบุคคลหรือเป็นรายกลุ่มนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่กองทุนของผู้สูงอายุนะคะ ข้อมูลนี้นะคะได้อ้างอิงข้อมูลมาจากสถาบันเวชศาสตร์ สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวร เพื่อผู้สูงอายุนะคะสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนั่นเองนะคะ แล้วมีอีกข้อหนึ่งนะคะเป็นข้อที่ 17 เลยนะคะ อันนี้เพิ่งจะได้ปีนี้นะคะ ก็เพิ่งจะได้รับกันไปเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเบี้ยเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ข้อที่ 17 นี้เฉพาะผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับเงินตรงนี้นะคะ เป็นเบี้ยเพิ่มเติม เป็นเงินสงเคราะห์เบี้ยเพิ่มเติมของผู้สูงอายุนะคะ ที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อ เดือนกันยาที่ผ่านมามีการจ่ายไปแล้วนะคะเขาจะจ่ายให้6เดือนนะคะแต่เงินที่จ่ายนะคะจะได้ไม่เท่ากันนะคะเนื่องจากอายุนะคะเขาจะจ่ายตามอายุของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะเงื่อนไขก็มีไม่มากนะคะเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและต้องทำการผูกพร้อมเพย์นะคะกับธนาคารใดก็ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชน13หลักนะคะโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะจะจัดสรรเงินตรงนี้นะคะเป็นกองทุนนะคะจากกองทุนผู้สูงอายุและจะเป็นการกำหนดจำนวนนะคะที่จะแจกแต่ละปีตั้งแต่6ถึง12 เดือนนะคะแต่ล่าสุดนะคะมีการให้แค่6เดือนนะคะขึ้นอยู่กับความมากน้อยนะคะของเงินที่รวบรวมมาได้นะคะโดยกรมบัญชีกลางนะคะจะทำการโอนเงินเข้ากับบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขที่บัตรประชาชนนะคะส่วนผู้สูงอายุนะคะที่ป่วยติดเตียงพิการนะคะไม่สามารถไปทำการผูกพร้อมเพย์ได้นะคะก็สามารถนะคะทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้ากับบัญชีของผู้ดูแลหรือบัญชีบุคคลอื่นได้นะคะหนังสือให้ความยินยอมนี้นะคะสามารถขอได้ที่คลังจังหวัดทุกจังหวัดใกล้บ้านของท่านเลยนะคะในกรณีที่ท่านไม่สามารถเดินทางไปเปิดสมุดบัญชีและผูกพร้อมเพย์กับธนาคารได้นะคะถ้าท่านมีข้อสงสัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการรับเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลังจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากให้ทางช่องหาข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะมาเล่ามาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะและฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์พูดคุยบอกต่อกันได้นะคะที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ